นี่เป็นวิธีการเคลื่อนย้ายแบบสองต่อหนึ่งค่ะ มีผู้ เคลื่อนย้ายสองคนค่ะ และผู้บาดเจ็บหนึ่งคนค่ะ ผู้บาดเจ็บเป็นคนที่เจ็บขาค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยสองต่อหนึ่งโดยการประสานแคร่ค่ะ
คนไหน คนเก่าว่าตำนานเหรอ
การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยแบบพยุงเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
การเคลื่อนย้ายผู้ป่วย สองต่อหนึ่ง สองคนหาม มา หนึ่งสองสามเฮ้ยเดี๋ยว หนึ่งสองสาม เดินนั่งไงมันหรอ
เป็นวิธีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโดยใช้วิธีอุ้มสองต่อหนึ่งนะครับ โดย เอ่อผู้ป่วยหมดสติ เริ่ม อันนี้หนึ่ง สอง สาม ของมัน สี่
แล้วครับนี่ครับที่